พี่น้อง เต้นแอโรบิกแล้วๆ ก็กินข้าวโฮมกัน
สันดาน
หาพาข้าวโฮมกัน
มา
เออ นั่งหั่นล่ะนะ ที่คัดตำบักหุ่งอะน่ะ
ตำบักหุ่ง เข้ามา
นั่งหั่นล่ะ นั่งหั่น โต๊ะว่างอยู่นั่น อีหยังอะ หมกหยัง หมกเห็น เอ้า มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแม่ มาแม่ กินมาแล้วบ่
กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาถุงใส่ในเท่านั้น
หมกหยังอั่น
หมกไก่ หมกเครื่องในไก่บ้าน
หมกดอกกล้วย หมกดอกกล้วย
มากินข้าวค่ะ
กล้วยไข่มัน
กับตำบักหุ่ง หมกอีหยังเกาะ
เครื่องในไก่
เครื่องในไก่ใส่หยวกกล้วย
กล้วยจ้า
เดี๋ยวขอยืมซ้อนแน่น่ะ
ข้าวติปาด เบิ่งแน่ห่อข้าวพี่น้อง ตำบักหุ่งมา
แบ่ง แบ่งใคร ยับเข้ามา ยับเข้ามา ซ้อนบ่มี ซ้อน
ใช้ซ้อน
จับ
กินข้าวกัน ก็ยังกินด้วยนะไม่พี่น้องนะ
เนี่ยๆๆ มาแล้ว
ตำบักหุ่งทอดไข่ อาหารเบา
นาง บ้านบ่มีผู้นั่งหรอล่ะ บ่ได้ซ้อน เอาออก
กินข้าวกัน มาเด้อ กินทอดไข่
เอาทุกคนไป
ซ้อนก็มา จานก็มา
เต้นแม่ก็กินข้าวเขาก่อน
เอาบักนาวคือก่อน
จักใส่หมกอันกูก็บ่ได้กิน หมกปีกล้วยกูก็บ่ได้กิน เอามันก็หยับมาเนี่ยไปหยัง มันคือนั่งผู้เดียวเธอหยับมาเนี่ยหยังนี่นะ มาไม่ผู้กินน้ำมีหยับมา มา มา มากินใกล้กัน จะอยู่ไกลแล้วกูยัน
คนละบ้านกับเจ้าไม่ใหญ่
โอ้ กูบ่กิน
เสียงใด
เออ เขาอีสู้เขามาเขาคือ มึงดำนาแล้วล่ะปะ
ข่อยฆ่าสาม
บ้านเอาติ
หลายคือบ่มาว่ะ
บ้านเขาเหรอ หลายๆ แล้วบอกแม่มึง เข้าไปเถอะนะ
ซ้อมเต้นพี่น้อง กินข้าวเที่ยง
หน้ามึนก็บ่ไป
เอ้า ผู้ใดสิหน้ามึน กูแฮง
เต้นบ่เป็นเด้เหรอ
ซ้อมมื้ออื่น ซ้อมหนักมื้อนี้ ถ้าให้กินข้าวอยู่อนามัย มื้ออื่นไปแข่งพะนะ ข่อยหัวก็มาซ้อมอยู่ผู้เดียว แล้วก็ซ้อมมื้อ พุ้นน่ะ มีแต่ผู้งามๆ สาวเต้นอาราบิก
อันตู้นะหาหมู่บัดนี้
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ทักทายส่ำนี้ก่อน มากินข้าวนำกัน แซ่บแซ่บ กินอยู่อนามัย ไว้ เออ แซ่บบ่แซ่บก็กิน เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก่อนเนาะ เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ